ครับวันนี้ Android Auto นะครับ นี่เราเข้าแผนที่เรานะครับ Android Auto แล้วก็ ปุ่มนี้ คำสั่งเสียงนะครับ กดแช่ไว้ ตืด ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
งั้นไป ไปเดินไปเดินไป ไปนี่ เดี๋ยวจะไป
นะ
ไปกี่วัน
ระบบไม่คุ้น เออหรือว่าเขารถเราไม่อยากไปฟิวเจอร์ เออ กดเอาใหม่ เซ็นทรัลเวสเกต ไปไหม
ขาดไทยไทยแต่จะดื้อ
รถเราไม่อยากไปเซ็นทรัล ไป
อ้าวคาดไว้แล้วเออนั่นนั่งพอ ไม่เปิดไม่ได้
ตลาดพูนทรัพย์
เร็วๆหอมนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวไม่ให้ไปเลย พี่ปิ่นก็คาดไว้แล้ว
โอ้ย รถ
กำลังแสดงผลสำหรับตลาดพูนทรัพย์
รถบ่อยากไปเซ็นทรัลอยากไปตลาดประสันรถรุ่นนี้ รถรุ่นนี้ไม่ชอบไปไปเดินห้างนะครับ รถรุ่นนี้ไม่ชอบไปห้าง ชอบไปตลาด นะครับ